นะครับพี่จุ๊บล้างรถด้วยนะครับ เขาเขียนนั่นใส่รถไห้เลยครับเดี๋ยวเบิ่งเพิ่นมานอนรีสอร์ทยังบ่ลุกอยู่ เนี่ยนัดกันไว้สามโมงเช้าแล้วนี่ ลุกมาลุกมา เนี่ยยังนอนเฉยอีกอยู่ พี่จุ๊บ ไอ้หำไงลุกครับ <laughs> ลุกไปอาบน้ำเว้ย ตกลงกันว่ากินป่าได้นี่แม่เอาบรรยากาศแบบริมน้ำแม่
เฮ้ย
โอ้โหโชว์เมาครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย no
เอาลุกเว้ยไปอาบน้ำผมจะทานอยู่ไหม
โอเคโอเคโอเค
โอเคครับผม
เอวิทปลาครับไปจับปลา
ครับผม นี่ครับ
แต่ก่อนจะจับปลาเรามากินก๋วยเตี๋ยวก่อน
กินก๋วยเตี๋ยวกับดาราภาคสองครับมื้อนี้พี่จุ๊บ พิธีกรมาอีกแล้วครับ
วันนี้เรามากินร้านเยซ่านะครับ
ร้านเยซ่าเดี๋ยวเราจะเบิ่งแต่เยซ่าเป็นจั่งใดครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ใช่ล่ะเราไปใช่ล่ะ เออมาโชว์โตแน่โอ้นี่บ่ครับเยซ่าเห็นแล้วตัวจริงครับ <laughs> โอ้กำลังแต่งสวยอยู่วันนี้มันเป็นเทศกาลสงกรานต์นะโชว์นะครับ อ่า
บอกรายการใช้มือมือ
<laughs> ลงทงครับวันนี้ลงทา ครับมื้อนี้พาไปจูมากินก๋วยเตี๋ยว ร้านดังประจำหมู่บ้านครับ เตี๋ยวเนื้อเปื่อย ร้านยายซ่า
ร้านเยซ่าเขาบอกว่าร้านนี้อร่อยมาก
ครับผม
ลองชิมครับ
ลองเบิ้งอ่าเห็นได้ชิมนะครับ
จริงๆอยากจะกินข้าวด้วยแต่ว่าข้าวไม่มีวันนี้ครับมีแต่ก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ครับผม มออยู่นี่หิวเข่าวตัวนี้
อยู่ข้าวครับ
โอเคครับ
อยู่ข้าว แต่นี้เด้อ
ใส่ตัวเนาะซอสพริกสูตร Luk Esan มาใส่ไว้ครับพอดีใส่หมวกหน่อยนะครับมื้อนี้พอดีมีของฝากพี่น้อง มีกะปิพร้อมเด้พี่จุ๊บอุ้ยขอบคุณครับ
อยู่ค่ะ
ผมกินเป็นมีขาวครับมื้อนี้พี่จุ๊บกินเส้นเล็ก
ผมเส้นเล็กครับผม
พี่จุ๊บต้องซอยมาอีกเพราะผมตั้งเส้นไว้
ฮะ
เอาเท่านี้แหละครับวันนี้พี่ชอบกินก้อยอยู่
โอ
กิ้นหลายๆ
ขอบคุณครับ
โอ้สาวมาแล้ว อ๋อเกียบขาดแล้วครับเกียบนี่ เห็ดมาแบบเออคือแสดงว่าเขาเจ้าเห็ดมาแบบใหม่ครับ แสดงว่าตก เป็นคือกันเบิด
ไม่มีน้ำส้มเหรอ
มีครับผม ครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยร้านยายซาครับแซ่บมากครับบอกเลยว่าสุดยอดกินห้องทองให้พี่จุกทุกคน
รองท้องเหรอครับ
ครับ มันห่อน ยอด
แต่งงว่าทำไมใส่ถั่วด้วยเนี่ย
เอาก๋วยเตี๋ยวก็ใส่ถั่วเบิดละ
เหรอ
บางร้านก็บ่ใส่ แต่ผมต้องใส่ปีน้ำ สาวบันไดบอกคือสาวบันผม โหจักร้องเพลงอหย่างเลยวุ่นวายอยู่เลย
ใส่ปีด้วยเหรอ
ใส่กะปิด้วยมันสิมันสิมันสินัวเพิ่มหอมกินกะปิ
เออ
เออต้องละลายก่อนครับ
อุ้ย
เรียบร้อยเงี้ยใส่สูงแล้ว ตามด้วยพริกน้ำตาลครับ
อืม ตอน ตอนอย่างอื่นไม่ไม่กระเด็นนะพอตั้งปีกปุ๊บกระเด็นปั๊บ
เออ
อือหือโอเค กินใช้ได้
ครับซอสพริกเยอะๆถ้าใส่ซอสพริกเยอะๆนี่อย่าใส่น้ำส้มหลายนะครับเด้อเดี๋ยวมันจะส้มครับ ตามด้วยปลาหมึก
โอ้แซ่บ
แซ่บมากพร้อมเลยไหม
แซ่บมาก
เออ แซ่บมาก
อืม
แซ่บอยู่แล้วครับก๋วยเตี๋ยวร้านญาติๆนี่รสแซ่บมากอีหลี
ลองชิมก่อนครับผม
หอมกะปินัวๆน้ำซุปเราสุดยอด
มาม่าสามถ้วยแล้วบ่
อืม
รายการนะครับพอเลย
อืมเออ
ไหน โอเคโอเคหน่อยแซ่บวะ โอ้ยหวานแหลลงทง แซ่บอยู่แบบเค็มๆออกเค็มๆพี่จุกินเค็มตัวนี้ ถ้าหอมกะปิดีครับสุดยอดเลยใส่กะปิน้ำเนื้อครับเด้อ น้ำตก ครับคือมีเขาครับมึง น้องสอง ครับมาครับผม
เสียดายมากวันนี้เราไม่กินข้าวเนาะเสียดาย
พอดี แม่ค้าบริเขาครับนี่ หัวผ้าหอมๆสุดยอด กินไปน้ำปรุงไปน้ำครับสูตร Luk Esan
อร่อยครับ
พี่จุกเอาอีกเบิร์ดหนึ่งวะ เสร็จยังครับ จะมีเหลืองเหมือนกับผมมีมือนี้ว่าจะกินมีเหลืองหอมๆไข่ยักบาทดูครับพลาดเลย ถึงมาม่าเนี่ยมาม่าเนี่ย แต่ผมจะเอาแบบซิงเกิลมาบอกก่อนครับสิพาพี่จูไป กินข้าวปลาอยู่ ครับต้องเกินได้ทองครับผมเดี๋ยวสิว่ามีแรง
เขาบอกว่าร้านนี้เนื้ออร่อยมากครับ เนื้อเปื่อยนะครับ
ติดใจเลยครับ แต่แล้วมากินกับแซ่บดีครับร้านนี้ตาเขาไว้ว่าแซ่บมาก
ในก๋วยเตี๋ยวเนื้อบ่ยายเต้า ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
อืม
ครับเราพาแกะแห้งเลยครับ เชื่อผม ผมเรียนมา <laughs> เอาสิ
พิเศษนะ เนื้อ เอาใส่มามี่ซึ่งมันเหลือง อืม
ครับแทนลูกชิ้นได้
เล็กเลย
โอเคเท่า นุ่มๆหอม
มาเป็นลูกมือไงเตานี่บ่สงกรานต์นี่เหรอ เอาจักสามสี่ห้าหมื่น
ลูกมือกับเจ้ามือครับ
ฮะ ยังก็ลูก
<laughs> เรียกว่าว่าเจ้ามือครับพี่ เล่นกุ๊กไก่ไฮโลให้สงกรานต์ครับ
เอาบ่เป็นแม่จังสัน
<laughs>
บ่เป็นอีหลีดิ แนวสิอันกับหนึ่งทั้งเหรียญทั้งเหลียวมึงตำรวจมันมันก็บ่แสบอีกล่ะ
ต้องประจับครับสงกรานต์
จังเสียแล้ว
จริงเหรอ
เขามาคว้าน้ำข้าน้ำอารมณ์มันเสือน้ำมันที่
นั่นเหรอ ไม่จับเหรอ
ประจับ
ว่าจับกันไปเห็นตำรวจมันย่านเราได้นอนเครื่องแบบบ่ได้เครื่องแบบมันย่านเรียกว่าตำรวจมันบ่ถือกันได้กับแม่
<laughs> แซ่บมากครับผมสุดยอด
ปีนี้รณรงค์ว่าบ่ให้มีถังน้ำของคนนั่งท้ายปิกอัพดีอยู่ได้เนาะ
ครับ
เรื่องสาดน้ำไปถือแต่ไปจอดรถตีกัน อันจังซี่ก็ดีอยู่อยากให้เป็นคือความโบราณสมัยตะกี้หาลงเล่นวัด เออมันก็ยังยากอยู่เด้
แม่ครับแล้วก่อนเรียนวัดเนาะม่วนอีหลีครับ
ไปหาเล่นวัดเล่นอันยังก่อเป็นเล่นบักอี้บักเต้นเสือกบักนอนซ่อนไม่สิม่วนคักแต่ดอก
เขาเอิ้นอิหยังครับ
มือแล้วบ่มี
เขาเอิ้นอิหยังก่อนสวงพระบ่ครับ
ไปสงพระสมัยก็มีอยู่ลูกสงพระ
อืม มีอยู่บ่ครับเสมอ
มันหังบ่ม่วนคือสมัยตะกี้ ตะกี้ลงกันไปซื้อเวลาเวลาไปเล่นกันไปหดเด็กหน่อยอยู่น้ำวัดพุ่นม่วนเถอะ ไรยองแน่นหน่อย พาประกาศไปไล่เพิ่นเด้
<laughs>
นี่ก็ไปขอศีลเพิ่นขอหยังโอ้ยมันประเภทนี้เฮาตะกี้มันคือม่วนแท้
เอาละครับถึงนี่ของแท้
ซุมื้อนี้หดกันแน่
อ๋อ
ไปถือใบแก้มผู้สาวเขาเขาก็ตีเอาซ้ำ
แซ่บมาก
สุดยอด
มันบ่หึงมึงแล้วก็บ่งามหูงามตา เวลาบ่ทาแป้งทาหยังให้กันน่ะมึงแล้วมัน
เบิ้ลเบิ้ลได้ไหม
เดี๋ยวเจ้าพี่
เป็นเพราะงามหูงามตานี่ล่ะจะเป็นอีหยัง
บอมสุภาพไปกินใช่ไหมพี่แม่
โอเคโอเค
รูปหน้ารูปหลังเนาะใหญ่เต่าเนาะ
อันนี้แค่ออเดิร์ฟ
โอเคครับ
ก็ว่าคือข่อย
แค่นี้ก่อนครับสบายเลย มาชนก่อน
ไปล่าเลย
โยโรชิกุโอเนชิมัส พูดเพื่ออะไรวะ
เป็นหยัง
เราต้องมีคำจบที่ดูดี
อบตน่ะ
ครับผม
ลูกบ่ไหวพ่อแล้วโทรมาอยู่
ขอบคุณติดตามครับผมเดี๋ยวมาคลิปหน้าครับ
หนูบ่บ่บ่